ปรบมือดังๆต้อนรับเภสัชกรหญิงดรปราณิดา สุทธิปรีดาเจริญตา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีคำกล่าวอยู่หนึ่งคำที่ช่วงนี้ได้ยินบ่อยมากและคิดว่าตรงกับเราสุดๆเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราเป็นคนหล่อคนสวย โลกจะใจดีกับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า เราเป็นคนรวยด้วย โลกจะใจดีกับเรา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ และวันนี้ค่ะ ปิ่นมีนวัตกรรมล่าสุดที่เราได้รับรางวัลมานะคะ เป็นรางวัลนะคะที่เพิ่งได้รับมาล่าสุดนะคะ ปิ่นเพิ่งไปประกวดที่งาน World Invent นะคะ ประเทศสิงคโปร์นะคะ เกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆนะคะ ต้องบอกว่าก่อนที่จะไปประกวดได้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ได้เนาะไปประกวด เราจะต้องมีการทำวิจัยนะคะ โดยใช้นวัตกรรมนะคะที่มีความแปลกใหม่ และช่วยในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพได้นะคะ และเราต้องทำส่งไปนะคะให้กับทางวช.เป็นผู้ที่จะส่งเราออกไปประกวดในต่างประเทศอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งกว่าจะได้ไปต้องบอกว่ายากลำบากมากๆ แค่เก็บงานวิจัยเนี่ยก็ยากมากแล้วนะคะแถมกว่าจะได้ส่งออกไปที่ต่างประเทศเนี่ยก็ยากมากๆ และที่ยากไปกว่านั้นค่ะ คือเราเนี่ยจำเป็นมากๆที่จะต้องไปสู้กับต่างประเทศนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นงานอินเตอร์เนาะ ต้องใช้ทุกภาษาเลยค่ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เพราะว่าที่สิงคโปร์นะคะ พูดได้หลากหลายภาษาค่ะ รวมไปจนถึงภาษากายด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ เราได้รับรางวัลเหรียญทองค่ะ นวัตกรรมนะคะสำหรับตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ ที่เป็น Rose Placenta ค่ะ และอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Rosella นะคะ ที่อยากจะให้ทุกคนได้พบเจอกันในวันนี้ค่ะ นอกเหนือจากรางวัลเหรียญทองนะคะ เห็นเหรียญทองตรงนี้แล้ว ไม่ได้ว่าได้แค่รางวัลเดียวค่ะ เราได้มาถึงสองรางวัลค่ะ และรางวัลนี้นะคะ เป็น Special Award ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลใหญ่ที่ได้ทั้งสองรางวัลเลยนะคะ มารวมอยู่ในผลิตภัณฑ์เดียวกันนะคะ นั่นก็คือรางวัล Genius Award นั่นเองค่ะ เวลาที่เราจะคิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ต้องเป็นการส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนที่เรารักก่อน ทุกครั้งนะคะ เวลาที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของนวัตกรรม ในเรื่องของคุณภาพ ในเรื่องของประสิทธิภาพ และก็ในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ เล่าให้ฟังแล้วกันเกี่ยวกับรางวัลที่ได้มานะคะ มีชื่อว่า เอฟ ไอ อาร์ Rose Placenta ค่ะ เราได้ใช้นวัตกรรมนะคะของ เอฟ ไอ อาร์ นะคะ ที่มีหนึ่งเดียวใน เอเชียของเรานะคะ เราเรียกว่า เอฟ ไอ อาร์ หรือว่า Far Infrared เนี่ยนะคะ เข้าไปเพาะเลี้ยงนะคะ Rose Placenta นะคะ หรือเราเรียกง่ายๆว่าเป็นรกกุหลาบนะคะ โดยการใช้ดอกกุหลาบเพียงหนึ่งดอกเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็นำนวัตกรรม เอฟ ไอ อาร์ เข้าไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของเขานะคะทำให้ได้ดอกรกกุหลาบเนี่ยนะคะ ออกมาอีกหลายๆดอกเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ มีความบริสุทธิ์มาก และไม่มีสารปนเปื้อน ไม่มีสารตกค้างนั่นเองค่ะสำหรับวิธีการที่เรานำไปใช้นะคะ ก็คือเราเนี่ยมีการนำ เอฟ ไอ อาร์ Rose Placenta นะคะ เอามารับประทานนะคะ วันละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วลองดูผลนะคะ เราพบว่าผลในเรื่องของการช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว และช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวนะคะ เห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ เจ็ด วันแรกค่ะ และเห็นผลลัพธ์ที่ดีกว่าสารสกัดธรรมดาที่ไม่ได้ใส่ เอฟ ไอ อาร์ เกือบถึง สาม เท่าเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ มีตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นทั้ง King และเป็นทั้ง Queen นะคะ ตัวแรกนะคะ เอฟ ไอ อาร์ Rose Extract หรือว่า Rose Placenta ที่ได้รางวัลเหรียญทอง และรางวัล Genius Award นะคะจากงานประกวด World Invent ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ นอกจากนั้นค่ะยังมีสารสกัดจาก Astareal ค่ะ เป็นสาหร่ายนะคะ สีแดงๆนะคะ ในนี้นะคะจะมีสารที่ชื่อว่า astaxanthin นะคะ ที่มีปริมาณเข้มข้นนะคะ เรียกได้ว่าไม่จำเป็นจะต้องรับประทานในปริมาณที่เยอะนะคะ เราทานในปริมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ก็เห็นผลแล้วนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ปิ่นย้ำทุกครั้งว่าการรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระ มีความจำเป็นมากที่จะต้องรับประทานในทันที เนื่องจากว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยนะคะ เขาจะไปช่วยขจัดอนุมูลอิสระต่างๆ ในร่างกาย ถ้าเราทานตอนนี้เราก็จะได้เห็นผลลัพธ์ในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องรอว่าให้อายุเยอะมากขึ้น เราสามารถรับประทานได้เลยนะคะ และสารต้านอนุมูลอิสระไม่สามารถรับประทานได้เพียงตัวเดียวนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องเจอกับฝุ่นละอองควันพิษนะคะ แสงแดดทุกๆอย่างเลยนะคะ มันเป็นตัวที่กระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมได้เร็วกว่าปกติ ดังนั้นค่ะ เราจำเป็นจะต้องรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระ ทางด้านขวามือด้านบนของทุกคนค่ะ เรามีสารสกัดจากเปลือกองุ่นนะคะ ซึ่งเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าในเปลือกองุ่นเนี่ยนะคะ อุดมไปด้วยสารสำคัญที่ชื่อว่า resveratrol ค่ะ หลายๆคนในนี้มีใครดื่มไวน์วันละหนึ่งแก้วเพื่อทำให้ตัวเองดูเด็กขึ้นไหมคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่ามีงานวิจัยนะคะ ที่บอกว่าควรจะดื่มไวน์นะคะ วันละหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วเล็กนะคะ ทุกคนไม่ใช่ใส่เป็นโอ่งมานะ แค่หนึ่งแก้วเท่านั้นนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ คงความชุ่มชื้นแล้วก็ยืดหยุ่นรวมไปจนถึงเซลล์ร่างกายของเราเนี่ยดีด้วย แต่ว่าที่มันดีเพราะว่าอะไร เพราะมันมีสารที่ชื่อว่า resveratrol อยู่ในไวน์แต่ผลข้างเคียงของไวน์คืออะไรคะ เมาเนาะใช่ เพราะฉะนั้นค่ะการที่เราสามารถสกัดออกมาได้แต่ resveratrol แล้วรับประทานในปริมาณที่เพียงพอนะคะ ก็จะทำให้เซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยคงความอ่อนเยาว์แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะยังมี White Jelly Mushroom ค่ะ ตรงนี้ที่เราใส่เข้าไปเนื่องจากว่าใน White Jelly Mushroom นะคะ มีงานวิจัยที่บ่งบอกว่าเขามีสารสำคัญที่ชื่อว่าไฮยาลูรอนนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเอามาทาหน้านะคะ ถ้าในการรักษานะคะก็คือผู้ป่วยที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยอาจจะมีการฉีดไฮยาลูรอนเข้าไปในเข่านะคะ เพื่ออะไรเพื่อช่วยในเรื่องของการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย ซึ่งเจ้าตัวไฮยาลูรอนเนี่ยจริงๆมีอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกายเลย ไม่ใช่แค่ผิวหนังนะคะเขาอยู่ในข้อเข่าของเราด้วย และเมื่อเวลาที่อายุเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะเราก็จะพบว่าไฮยาลูรอนในร่างกายของเราเนี่ยมันน้อยลงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าไฮยาลูรอนเนี่ยเขาทำหน้าที่เกี่ยวข้องกันนะคะกับเจ้าตัวคอลลาเจนในร่างกายเราด้วย ถ้าเรามีแต่คอลลาเจนอย่างเดียว และไม่มีไฮยาลูรอน เราจะพบว่าการทำงานของร่างกายเราเนี่ยจะไม่ดีเท่าที่ควร ดังนั้นค่ะเจ้าตัวไฮยาลูรอนเนี่ยนะคะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่บ่งบอกว่าร่างกายของคุณเนี่ยยังสามารถที่จะทำงานได้ตามปกติค่ะ และถ้าใครนะคะที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปค่ะไฮยาลูรอนในร่างกายเราก็จะลดน้อยลงนะคะ เช่นเดียวกันกับคอลลาเจนนั่นเองค่ะ และวิธีการเติมไฮยาลูรอนแบบ natural แบบไม่ใช่สารสังเคราะห์นะคะ เข้าสู่ร่างกายก็คือการรับประทานนี่เลยค่ะ White Jelly Mushroom นะคะ ต้องบอกว่าวิธีการสกัดค่อนข้างยากมากเลยทีเดียวนะคะ ต้องอาศัยเทคนิคที่เป็นแบบ High Technology นะคะ เพื่อที่จะสกัดให้ได้ไฮยาลูรอนบริสุทธิ์ค่ะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ สารสกัดตัวต่อมานะคะ ก็คือสารสกัดจากแครอทค่ะ เมื่อกี้ปิ่นพูดถึงคอลลาเจนไปแล้ว ต้องบอกว่าแครอทเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นวีแกนคอลลาเจนค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวแครอทเนี่ยนะคะ มีสารสำคัญนอกเหนือจากจะมีวิตามินซีที่สูงแล้ว มีเบต้าแคโรทีนที่สูงแล้ว เขายังมีคอลลาเจนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นคอลลาเจนที่เป็นสายสั้นๆนะคะ เป็นกรดอะมิโนหลายๆตัวมาต่อกัน ก็ทำให้เจ้าตัวแครอทเนี่ยนะคะ มีความสามารถที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ความยืดหยุ่นให้กับเซลล์ผิวของเราด้วยค่ะ และสารสกัดตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุดนะคะ ต้องบอกว่ามันเยอะมาก อธิบายคร่าวๆแล้วกันค่ะ เขาเป็นสารสกัดจากผลไม้ สามสิบสาม ชนิดนะคะ เรียกได้ว่ากินหนึ่งได้ไปเลย สามสิบสาม ชนิดเยอะแยะมากมายนะคะ เขาก็จะอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุและสารพฤกษเคมีนะคะ ต้องบอกว่าพวกนี้นะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีความจำเป็นมากๆนะคะ ที่พวกเราต้องรับประทาน ทราบไหมคะว่าเพราะอะไร เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ ประเทศไทยของเรานะคะ เข้าสู่สังคมผู้มีอายุยืนยาวเพิ่มขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าถ้าในทางแพทย์แผนไทยเนี่ย อายุ สามสิบสอง ปีขึ้นไป เราเรียกว่าเป็นช่วงมัชฉิมวัยนะคะ นั่นก็คือเป็นช่วงหลังสุดและ ถึงแม้ว่าอายุเราจะยืนยาวขึ้น แต่เราพบว่าเซลล์ในร่างกายของเราอะค่ะ มันก็ยังเสื่อมวัยไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นมากๆที่เราจะต้องรับประทาน อาหารที่ช่วยเสริมสร้างในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียว ในต่างประเทศก็ได้รับความนิยมมากๆ ก็จะเห็นได้จากว่าการที่เราได้รับรางวัลนะคะ เกี่ยวกับการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ เท่าที่เล่ามาทั้งหมดแล้วทุกคนอยากรับประทานโรเซล่าไหมคะ เมื่อกี้ปิ่นพูดถึงสารสกัดของ เอฟ ไอ อาร์ Rose Placenta ที่ได้รางวัลไปแล้ว มาขยายความเพิ่มเติมให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ ที่ต้องใส่สารสกัด Rose Placenta เข้าไปก็เพราะว่าเขามีทั้งในเรื่องนวัตกรรมที่เป็น เอฟ ไอ อาร์ นะคะ เอฟ ไอ อาร์ เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นคลื่นพลังงานชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แต่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้หยิบจับเขามาใช้ทำอะไร แต่เราพบว่าในงานวิจัยมีมากมายเลยค่ะสำหรับงานวิจัยของ เอฟ ไอ อาร์ นะคะ ข้อดีของเขาเลยเนี่ยนะคะ เขาก็จะไปเพิ่มการสั่นพ้องให้กับโมเลกุล เพราะฉะนั้นโมเลกุลของเจ้าตัว Rose Placenta ค่ะ ที่ได้รับพลังงาน เอฟ ไอ อาร์ เข้าไปเนี่ยจะทำให้เขามีการสั่นพ้องที่เป็นคลื่นเดียวกันกับร่างกายของเรานะคะทำให้สารสกัดเหล่านี้นะคะ มีโมเลกุลที่เล็กลงทำให้เกิดการดูดซึมได้เร็วขึ้น ก็เลยเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับเจ้าตัว Rose Placenta นะคะ เมื่อกี้ปิ่นบอกไปแล้วว่าเห็นผลตั้งแต่ เจ็ด วันแรกที่ใช้นะคะ เรามีการทำงานวิจัยมาเรื่อยๆนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ วัน เราก็พบว่าผู้ที่ได้รับ Rose Placenta ไปเนี่ยนะคะ ก็มีสุขภาพที่ดีรวมจนถึงมีผิวนะคะ ที่ค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็ชุ่มชื้นด้วยนะคะ อันนี้แค่งานวิจัยของสารสกัดตัวเดียวนะ แต่เมื่อเราเนี่ยนะคะได้เอาสารสกัดหลายๆตัวมารวมกันในปริมาณที่เหมาะสมต้องบอกว่าผลลัพธ์มันย่อมดีกว่าเดิมอยู่แล้วค่ะ เจ้าตัวแอสตาเรียลนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าสารแอสตาแซนทีนเนี่ยนะคะเป็นสารที่สำคัญมากๆเลยในร่างกายนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายเราก็จะมีพวกเอนไซม์พวกนี้อยู่แล้วแหละ ที่ช่วยในการขจัดพวกสารอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะดูแลตัวเองดีขนาดไหนนะคะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนวัฏจักรชีวิตนะคะทุกคนค่ะ เป็นเหมือนกงกรรมกงเกวียนที่เราต้องเจอกับไอ้พวกอนุมูลอิสระ ยังไงเราจำเป็นที่จะต้องขจัดเขาออกไปนะคะ ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อย่างที่บอกเลยอนุมูลอิสระเราเจอมาตั้งแต่เด็ก แต่เราจะเห็นชัดเจนมากๆ เพราะว่าร่างกายเราขจัดออกยากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนที่เราอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามินต่างๆ ที่เราควรจะได้รับเนาะ วิตามินซี วิตามิน บี วิตามิน ดี ใช่ไหมคะ แต่นอกเหนือจากนั้นค่ะ ก็ยังมีแอสตาแซนทีนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆที่ร่างกายต้องการได้รับ และในต่างประเทศเนี่ยมีการใช้กันมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องกลัวในเรื่องของผลข้างเคียงค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีในเรื่องของผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแต่อย่างใดนะคะ อ๋อ เป็นงานวิจัยนะคะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังค่ะ เพราะว่างานวิจัยของแอสตาแซนทีนเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงในเรื่องของการ ช่วยทำให้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แต่นอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังมีการใช้พวกแอสตาแซนทีนเนี่ยไปในเรื่องของการช่วยรักษาด้วยนะคะ เพราะว่าพอเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยนะคะ เขาก็จะสามารถช่วยลดอาการอักเสบได้ ในบางคนนะคะ อาจจะมีอาการอักเสบในหลอดเลือดก็เลยทำให้กลายเป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคความดันนะคะ การรับประทานแอสตาแซนทีนเข้าไปก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยเสริมฤทธิ์กันกับยาที่เขาต้องรับประทานอยู่เนาะก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ มีความแข็งแรงเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือ resveratrol ค่ะ อยากให้จำให้แม่นเลยนะคะ แอสตาแซนทีนยังไงต้องมาคู่กับ resveratrol นะคะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะจะช่วยเสริมฤทธิ์กันในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ อันนี้ก็มีความจำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายเราอย่างที่บอกค่ะ เจอกับสารอนุมูลอิสระทุกวันอยู่แล้ว ทั้งที่เราตั้งใจและเราไม่ตั้งใจเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่เราเริ่มรับประทานทุกวันนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยทานโรเซล่าวันละหนึ่งซองนะคะ เราก็จะเห็นผลที่ชัดเจนค่ะ สิ่งที่เราเห็นง่ายที่สุด เราเรียกว่าเป็น indicator ที่ชัดเจนที่สุดในเรื่องของการรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระ มันก็จะออกในเรื่องของผิวเรามาก่อน หลังจากนั้นอาจจะมีในเรื่องของสุขภาพต่างๆ อย่างเช่น รู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ รู้สึกกระปรี้กระเปร่าอารมณ์ดีขึ้น รวมไปจนถึงในเรื่องของการที่เราไม่ค่อยป่วย ไม่ค่อยเกิดอาการติดเชื้อนะคะอ่าอันนี้ก็เป็น white jelly ค่ะ เมื่อกี้ที่ปิ่นเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วว่าร่างกายของเรานะคะสำหรับเจ้าตัวไฮยาลูรอนเนี่ยมันก็จะลดลงนะคะ ตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไปนะคะ เรานอกเหนือจากการที่เราต้องทาไฮยาลูรอนแล้วเนี่ยก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องรับประทานเข้าไปด้วยนะคะ ไม่ได้ช่วยแค่ในเรื่องของผิวอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ยังสามารถช่วยในเรื่องของข้อของเราด้วย พวกข้อต่อต่างๆเนี่ยนะคะ พวกข้อต่อพวกกระดูกอ่อนนะคะ มีความจำเป็นมากๆที่จะต้องได้รับคอลลาเจนแล้วก็ไฮยาลูรอนเพิ่มเข้าไปค่ะ ต่อมาค่ะแครอทนะคะ สีสวยนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีทั้งวิตามินซีรวมไปจนถึงคอลลาเจนอีกด้วยนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะรับประทานอะไรที่เป็นวีแกนเนาะเราก็ได้สังเคราะห์เจ้าตัวคอลลาเจนจากแครอทมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ อธิบายวันนี้ก็ไม่หมดอะค่ะทุกคนค่ะสามสิบสาม ชนิดนะคะ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราสกัดเอาสารสำคัญออกมาแล้วนะคะ ได้สารพฤกษเคมีต่างๆ วิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะคะ แต่ว่าเราเอาน้ำตาลเขาออกไป น้ำตาลที่อาจจะเกิดปัญหากับหลอดเลือดกับเรื่องการอักเสบในร่างกายของเรานะคะ การรับประทานผลไม้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าการทานผลไม้สดที่มีน้ำตาลฟรุกโตสที่เยอะมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะขจัดออกได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าร่างกายเราเนี่ยนะคะ มีไขมันสะสมทำให้เป็นโรคคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะคะ ไตรกลีเซอไรด์สูง แอล ดี แอล สูงนะคะ ก็อาจจะเป็นปัญหาในอนาคตต่อไป เพราะฉะนั้นค่ะ การที่เราสามารถจะสกัดเขาออกมาได้นะคะ แล้วก็รวบรวมสารสกัดที่ดีๆนะคะ ให้ไปอยู่ในโรเซราเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้การรับประทานอาหารวิตามินและแร่ธาตุของทุกคนนะคะ เป็นเรื่องที่ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ทุกคนพร้อมที่จะเจอกับโรเซล่าหรือยังคะ นี่ค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลยนะคะ ก็อันนี้นะคะ รสชาติอร่อยทานง่ายเหมือนเดิมนะคะ หอมมากนะคะ ก็วิธีการทานง่าย ๆค่ะ ลองไหมคะ อ่า ขอบคุณค่ะ ทานแล้วช่วยบอกต่อหน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ น้ำสวยๆ เหมาะกับคนสวยๆ นะคะอ่าขอชิมก่อนนะคะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดรสชาติแซ่บหลาย โอ้ยยังถ่าอยู่ เอาออกมามื้อนี้จะซื้อเลย เอาเมื่อพาเทศลาวเลย
บอกแล้วนะคะว่าเป็นสารสกัดดีๆ รสชาติอร่อยทานง่ายนะคะ อีกแก้วหนึ่งเหรอคะ มีใครอยากทานไหมคะ ขึ้นมาเลยค่ะโอ้ยมีแก้วเดียว <laughs> ใครมาก่อนได้ทานก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องจับให้กล้องจับสักนิดนึงค่ะ เชิญค่ะ ท่านประธานนั่งยิ้มแฉ่งแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกพึงพอใจ ขอบคุณค่ะไหนช่วยบรรยายหน่อยค่ะว่าหลังจากทานไปรู้สึกแนะนำโรเซราให้กับคนที่คุณรักค่ะ วันละหนึ่งซองนะคะ สามารถทานได้ช่วงเวลาไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าให้ปิ่นแนะนำปิ่นแนะนำให้ทานตอนช่วงเช้าจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าร่างกายเราต้องการวิตามินแล้วก็แร่ธาตุในช่วงเช้าๆมากๆเลยนะคะ มีใครมีคำถามอะไรไหมคะ เชิญค่ะ อ๋อโอเค ความแตกต่างหลักๆเลยอะค่ะ ในกระบวนการผลิตแตกต่างแน่นอนนะคะ และในเรื่องของรางวัลที่เราได้รับมานะคะ แต่ต้องบอกว่าสิ่งที่แสดงออกสิ่งที่แสดงออกที่เราเห็นชัดเจนที่สุดก็คือในเรื่องของผิวค่ะ ในตัวบียอนเนี่ยนะคะ อาจจะเน้นในเรื่องของการช่วยบรรเทาแล้วก็ป้องกันอาการเนาะจากการที่เราเป็นโรคเรื้อรังได้ แต่สำหรับเจ้าตัวโรเซล่าค่ะ เน้นหลักๆ เห็นชัดเจนที่สุดก็คือในเรื่องของผิวเรานะคะ แล้วก็สามารถที่จะทานต่อเนื่องได้นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เจทานได้ไหม เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงคือถ้าตอนที่ปิ่นทำสูตรไปเนี่ยนะคะ ปิ่นดูแล้วว่าเจสามารถที่จะทานได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากผักผลไม้แล้วก็พืชทั้งหมดนะคะ เด็กนะคะจริงๆ แนะนำตามกฎอย.ก็คือ สิบห้า ปีนะคะ สามารถทานได้เลยสำหรับคนที่มีโรคตับโรคไตนะคะ ที่จะต้องฟอกไตอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไม่ได้แนะนำจริงๆหนึ่งกล่องเห็นผลแล้วค่ะ เห็นผลตั้งแต่หนึ่งกล่องแรกค่ะ ดีไหมคะทุกคน ผู้ป่วยมะเร็งทานได้ไหม ถ้าเขาไม่ได้ให้คีโมแล้วอะค่ะ ก็คือสามารถทานได้เนาะ แต่ว่าถ้าเขาให้คีโมอยู่แนะนำให้ถือหลังกล่องไปให้คุณหมอดูนะคะ แต่ว่าสารสกัดเราอะค่ะ มันไม่ได้มีสารสกัดอะไรที่น่าจะไปรบกวนกับคีโมนะคะ